ดาราศาสตร์ออร์คคืออะไร มารู้จักวงกลมคลื่นวิทยุประหลาดบนท้องฟ้าซีกโลกใต้ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับดาราศาสตร์ออร์คอีกหนึ่งความพิศวงบนจักรวาลของโลกเรา มันคืออะไร ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เมื่อเดือนกันยายนปี 2019 แอนนา คาปินสกา นักดาราศาสตร์ในโครงการทำแผนที่เชิงวิวัฒนาการของเอกภพได้สังเกตเห็นวัตถุอวกาศแปลกประหลาดที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ขณะเฝ้าดูห้วงอวกาศลึกของท้องฟ้าซีกโลกใต้ด้วยกล้องโทรทัศน์วิทยุ ASKAP ในทะเลทรายของออสเตรเลีย มันมีรูปร่างเป็นวงกลมที่ดูเลือนรางเหมือนดวงวิญญาณบนท้องฟ้า และไม่สามารถอธิบายได้ด้วยความรู้ทฤษฎีทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์ใดๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน ใน 2-3 วันต่อมา เพื่อนร่วมทีมวิจัยของคาปินสกาก็ได้พบวงกลมประหลาดนี้เพิ่มอีกหลายวงด้วยกัน จนในตอนแรกเธอตั้งชื่อให้มันว่า WTF ตามคำอุทานยอดฮิตที่คนยุคใหม่มักกล่าวออกมาเวลาเจอเรื่องเหนือความคาดหมาย หรือเรื่องพิศวงงงงวยที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นทีมนักดาราศาสตร์ผู้ค้นพบวัตถุอวกาศลึกลับชิ้นใหม่ ได้ให้ชื่อมันอย่างเป็นทางการว่า Odd Radio Circle หรือวงกลมคลื่นวิทยุประหลาดหรือ ORC ซึ่งจนบัดนี้ก็ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไรกันแน่ ศาสตราจารย์เรย์ นอริสซึ่งสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นซิดนีย์ของออสเตรเลีย และเป็นผู้นำทีมนักดาราศาสตร์ข้างต้นบอกว่า เมื่อใช้กล้องโทรทัศน์ซึ่งจับภาพในช่วงความยาวคลื่นที่มนุษย์มองเห็นได้ เราจะไม่เห็นสิ่งใดปรากฏอยู่บนท้องฟ้า ส่วนที่พบออร์คเลย แต่จะสามารถดักฟังหรือตรวจจับการแผ่คลื่นสัญญาณของมันได้ด้วยกล้องโทรทัศน์วิทยุ แม้จะยังไม่ทราบถึงแหล่งกำเนิดและขนาดที่แท้จริงของออร์คแต่ทีมของศาสตราจารย์นอริสแน่ใจว่ามันไม่ใช่ภาพลวงที่เกิดขึ้นจากซอฟต์แวร์ประมวลผลภาพทำงานผิดพลาด ทั้งไม่ใช่กลุ่มเมฆของฝุ่นและก๊าซที่หลงเหลือจากการระเบิดซูเปอร์โนวาเมื่อดาวฤกษ์สิ้นอายุขัย เพราะออร์คที่พบอยู่ห่างจากกลุ่มดาวฤกษ์และยังมีจำนวนมากเกินกว่าเหตุการณ์ซูเปอร์โนวาที่ควรจะเกิดขึ้นได้ การที่ออร์คปรากฏเป็นวงแหวนของคลื่นวิทยุโดยมีรูปทรงสมมาตรและกลมอย่างเกือบสมบูรณ์ทำให้เชื่อได้ว่ามันไม่ใช่สัญญาณจากดาราจักรหรือกาแล็กซี่ที่กำลังมีการก่อกำเนิดดาวฤกษ์ขึ้นพร้อมกันจำนวนมาก ทั้งไม่ใช่สัญญาณจากดาราจักรวิทยุหรือ Radio Galaxy ซึ่งมีรูปร่างไม่เป็นทรงกลมที่ชัดเจนนัก ลักษณะของออร์คยังไม่เข้าข่ายวงแหวนไอน์สไตน์หรือคลื่นวิทยุจากดาราจักรห่างไกลที่ถูกสนามความโน้มถ่วงของกระจุกดาราจักรใหญ่บิดงอให้กลายเป็นวงแหวนด้วย เนื่องจากไม่พบกระจุกดาราจักรที่ใจกลางของวงกลมประหลาดดังกล่าว สมมติฐานที่ได้จากผลวิเคราะห์เบื้องต้น ซึ่งทีมวิจัยกำลังจะตีพิมพ์ลงในวารสารของสมาคมดาราศาสตร์ออสเตรเลีย คาดว่าออร์กอาจเป็นคลื่นกระแทกที่แผ่ออกมาจากการระเบิดครั้งมโหฬารที่ใจกลางดาราจักรแห่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะอยู่ห่างออกไปจากโลกถึง 1,000 ล้านปีแสง ออร์กอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อื่นๆ เช่น การปะทุสัญญาณวิทยุแบบฉับพลันหรือ FRB รวมทั้งการชนและการรวมตัวกันระหว่างดาวนิวตรอนและหลุมดำ ซึ่งก่อกำเนิดคลื่นความโน้มถ่วงด้วย ปัจจุบันมีการค้นพบออร์กแล้วกว่า 1,000 ดวง และยังมีแนวโน้มว่าจะค้นพบเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ จากการขยายความร่วมมือระหว่างเครือข่ายนักดาราศาสตร์ทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีการเสนอแนวคิดแปลกใหม่ที่หลากหลายขึ้น ซึ่งสักวันอาจจะไขความกระจ่างได้ว่าออร์กคืออะไรกันแน่ ดังเช่นกรณีที่นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย 2 รายออกมาบอกว่ามันคือคอหอยของรูหนอนที่ใช้เดินทางข้ามเวลาและย่นระยะทางในอวกาศได้นั่นเอง ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวจาก BBC Thai News และนี่ก็เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่ชวนพิศวงงงงวยเกี่ยวกับความลึกลับมหัศจรรย์ของจักรวาลเรา ซึ่งยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่มนุษย์เองยังค้นไม่พบถึงปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจักรวาลว่ามันคืออะไรกันแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ